កឡុកនេះត្រីច្រើនណាកឡុកនេះតាមមើលយើងមើលមកពីណោះហ៎យើងស្មានថាផ្លូវដើរផ្លូវចូលឡើងលើភ្នំតែដល់ពេលយើងរត់មកដល់ចិត្តបានយើងដឹងថាអូស្រះបើនិយាយទៅកឡុកហ្នឹងឯងវាកឡុកហៅស្រះដូចវាធំពេកហៅថាកឡុកបានល្អត្រីច្រើនណាសាត្រីអណ្ដែងកូនត្រីអណ្ដែងចេះថឹកអាកូនត្រីផ្ទក់អានេះយើងរត់មកពីផ្ទះបានជិត1គីឡូដីហើយរត់ឡើងលើភ្នំហត់ចុយមកយើងធ្លាប់រត់អាផ្លូវរៀបរៀបនេះអាបរិយស្អីគេគោស្អីគេនេះសបោគេជួតទៅណាក៏ឃើញដែរអារត់ឡើងលើភ្នំហត់ដែរហ្នឹងវាបេះដូងញាក់តតាត់អានេះហើយយើងរត់មិនទាន់ដល់កលៈវាយើងធ្លាប់រត់អាផ្លូវរៀបរៀបហ៎ដល់ពេលយើងមករត់អាផ្លូវទួលអញ្ចឹងអូបានដឹងថាអូបានសុទ្ធยอดរបស់វាមែនជំរាបសួរបាទสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์วันที่ 10 เดือน 2 ปี 2025 ตอนนี้เวลา 7 โมง 38 นาทีนะครับ วันนี้เราจะวิ่งไม่ได้วิ่งเลย เราตื่นขึ้นมาปุ๊บนาฬิกาปลุกรอบหนึ่งแล้วเราก็ปิดแล้วนอนต่อน้องสาวก็เรียกอีก 6 โมงครึ่ง 6 โมง 26 25นี่แหละทีนี้เราจะต้มน้ำกินกาแฟไงไอ้กาต้มน้ำนั้นน่ะแม่ก็เอาไปใส่ยาอะไรของแกก็ไม่รู้แล้วหม้ออะหม้อสองสามอันอ่ะมันไม่ว่างเลยอ่ะมันมีแกงมะละกอแล้วก็ต้มไก่ไงโอ้เปื้อนทั้งสองหม้อเลยทีนี้เราจะล้างสไลด์ก็หมดอีกเอ๊ะมันยังไงวะโมโหเลยอะเมื่อเช้าเนี่ยทีนี้เอ๊ะทำไงวะเราต้องพร้อมสิตื่นขึ้นมาปุ๊บชงกาแฟปุ๊บถึงเราจะกินเสร็จเรียบร้อยเราจะมาวิ่งไงแต่ตื่นมามันไม่ใช่อะเหมือนเราไม่พร้อมอย่างเงี้ยเอ๊ะยังไงดีวะเซ็งเลยตั้งแต่เช้าอ่ะทีนี้ไอ้แกบอกว่าให้เทไอ้น้ำนั้นทิ้งเลยแล้วต้มไอ้กาแฟกินได้สักพักอะไรก็ไม่รู้เนาะแกใช้ให้ยกกระป๋องยกกระดาษยกไอ้ขวดพลาสติกเราแบบว่ากินเสร็จแล้วจะวิ่งสักหน่อยไม่ได้วิ่งเลยอ่ะทีนี้เราก็มาวิ่งแล้วมันสายแล้วอ่ะ มัน 7 โมง 38 นาทีแล้ว ไอ้นี่ 7 โมง 40 แล้ว ตอนเช้านะครับ เราวิ่งขึ้นเนินเนี่ย พอสมควรอ่ะ เราวิ่งได้ประมาณ 900 เมตรอ่ะ ขาดอีก 100 เมตรโลหนึ่งอ่ะ ถ้าเรากลับไปได้โลครึ่งแล้วกันอ่ะ โอ้ วิ่งขึ้นเนินเนี่ยเหนื่อย นี่แหละ แล้วดินมันอย่างนี้ด้วยไง ดินลูกรังอ่ะ ดินมันคลุกคลับอ่ะ คลุกคลับ เอาง่ายๆ ดินลูกรังอ่ะ มันวิ่งแล้วมันไม่สนุกอ่ะ ไม่สะดวกอ่ะ วิ่งไปด้วยดูไปด้วยไง ถ้าเหยียบพลิกนี่ข้อเท้าพลิกเลยอ่ะ ไอ้นี่ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ วันนี้เท่ากับวิ่งโลครึ่งแล้วกัน มันสายอ่ะ เรายังไม่พร้อมอ่ะ จริงๆแล้วมันพร้อมอยู่แล้ว แต่เราไม่พร้อมตั้งแต่ตอนเย็นอ่ะ มันเป็นข้อผิดของเราไง เราถ่ายขวางมานานแล้ว เราถ่ายแนวยาวมั่ง เดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน ไม่ว่าจะดู YouTube ดูอะไรเขาฮิตดูยาวไง 5 นาทีเลยเหรอ นี่นะครับ นาฬิกามันเดินเกิน กี่นาทีช่างมันเถอะ เดินเกิน 6 นาทีอ่ะ เราปรับรอบหนึ่งแล้ว แต่มันเราไม่ได้ใส่นานมันก็เดินเกินอีกอ่ะ ทีนี้อ่ะ วันนี้วิ่งโลครึ่งแล้วกัน แต่ไม่แน่นะ ตอนเย็นอาจจะวิ่งอ่ะ แต่ตอนเย็นเราไม่ชอบหรอก เพราะว่ามันชอบจุกท้องไง ไม่ใช่ข้ออ้างหรอก เราวิ่งทุกครั้งอ่ะ เหมือนอาหารเราไม่ย่อยอ่ะ เมื่อวานนี้อีก กินเบียร์หมดไป โอ้ หลายกระป๋องเลยอ่ะ ตอนแรกซื้อมา 2 กระป๋อง น้องสาวซื้อมาอีก 6 กระป๋อง อ่ะ เป็น 8 กระป๋องแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเปิดได้อีก 2 กระป๋อง เท่ากับ 12 กระป๋องแล้วอ่ะ แล้วไอ้ 4 กระป๋องสุดท้ายนั่นน่ะ เปิดได้กระป๋องนึง โอ้ เมื่อวานนี่ถือว่าดวงดีนะครับ คิดดูดิ เรากินแปดกระป๋องอะ ก็ซื้อแปดกระป๋องใช่ไหมล่ะ แล้วมันเปิดฝาได้สี่กระป๋อง แล้วเอาสี่กระป๋องนั้นไปแลก แล้วเปิดอีกกระป๋องนึง โคตรคุ้มอะ กระป๋องละ 25 เออ แล้วถ้าเบียร์ช้างนะ กระป๋องละ 40 เซเว่นเท่าไหร่วะ 38 หรือ 39 นั่นแหละ ถ้าเป็นขวด ขวดละ 59 บาท 58 บาทนี่แหละ แต่ถ้าเราซื้อร้านค้าส่วนมาก 60 ส่วนมากนะ ลีโอก็ 60 ช้างก็ 60 แล้วบุหรี่อีก ถ้าซื้อในหมู่บ้านเรานี่ 25 แต่ถ้าซื้อที่ตลาด ซองละ 20 ตกม้วนละบาทอะ โอ้ ดูดไปเถอะ บุหรี่กับเหล้ามันถูกไงอยู่นี่ อยู่โน่นถ้าเรากินขนาดนี้นะ 500-600 ไม่พอหรอก จะบอกให้ อันนี้ อู้ ពពែ តែមានគោណា លបយកពពែ គេចិញ្ចឹមពពែ ឡូយតែមានឆ្កែរត់តាមពីរទៀតណា ពីរបីឆ្កែ អូ បួន បួន អូ ប្រាំ ប្រាំ ឆ្កែប្រាំរត់តាម អត់មានម្ចាស់ទេ។ អានេះយើងរត់ឡើងលើភ្នំ មិនដឹងថា អូ វាម៉េច យើងធ្លាប់តែរត់អាផ្លូវធម្មតា រត់ផ្លូវធម្មតាហើយ พื้นនេះវាខនគ្រីត ហើយនឹងយ៉ាងបាតយ យើងរត់ស្រួល ដល់ពេលយើងមករត់ឡើងភ្នំ អាដីអត់ស្មើចេះ បានយើងដឹងថា អូ បាទវា เยี่ยมเลยอะ ដូចឈោគេឈោអីវារត់ចឹងណា នេះ <laughs> นู่นไปถึงนักวิ่งอันดับโลกนู่น เย็ดเข้ อันนี้อะไรวะ ดัชมิลเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย ของปลอมเปล่าวะ ของคนไทยมันต้องภาษาไทยสิ อันนี้เหมือนของเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษซะด้วย ดูดิ ไม่ใช่หรอก ของก๊อปนี่หว่า ถ้าคนเคยกินน่ะจะรู้อะ เหมือนแด้เลย ข้างหลังหนังสือไทย ข้างหน้าหนังสือภาษาอังกฤษ น่าจะไม่ใช่ของไทยหรอก มีวันที่บอกด้วย หรือว่าบอกเขาเปิดบริษัทอยู่เขมรวะ ถ้าคนเคยกินจะรู้อะ เพราะว่าผมกินบ่อยอะ ผมไปซื้อบ่อย เอาง่ายๆ พี่สาวชอบกินผสมกับโซดา ទិញមួយដប 40 កាលពីដើមវិញ 36 ឥឡូវ 40 ហើយ សូដាតាស៊ីងមួយដបមកទៀតមក យកមកលាយ នេះចូលចិត្តផឹក ទិញឯង បើយើងនៅលក់សាច់ជ្រូកវិញ ទិញឯងមួយថ្ងៃមួយដប មួយថ្ងៃមួយដបមក យើងចាំបាន ហើយសល់យើងលេង ប៉ុណ្ណេះបាន 9 នាទី វ៉ា ដើរតាមនេះវិញ ដីអត់ហើយវិញ ដើរចុះនេះឡានច្រើនណាស់វិញ ប៉ុណ្ណឹង។